สวัสดีค่ะ เมื่อไหร่เบื่อก็เล่นกับลูกตามเคยนะคะ วันนี้ถึงแม้ว่าอากาศจะหนาว แต่เราก็มีเวลาที่ดีด้วยกัน แล้วก็ได้ทำบางสิ่งที่สนุกสนาน ก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มีคำคมมาฝากค่ะ แม่พาลูกเล่น เต้นให้ลูกดู แม่คือครูคนแรกของลูกเอ๋ย เขาก็หมายความว่าวันแรกที่ลูกเกิดมาลืมตาดูโลก บุคคลแรกที่ลูกรู้จักใกล้ชิดสนิทสนมด้วย แล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยมากที่สุดนั้นก็คือแม่ ฉะนั้นแม่จึงเป็นครูคนแรกของลูกค่ะ หลายครั้งลูกชอบมอง ชอบสังเกต ชอบเลียนแบบในสิ่งที่แม่ทำ วันนี้แม่ก็เลยอยากจะออกมาทดสอบดูว่าลูกสามารถที่จะเลียนแบบและรับเอาในสิ่งที่แม่ให้มากน้อยขนาดไหน จึงคิดอยากจะออกมาเต้นเล่นๆให้ลูกดู ลักษณะการเต้นก็จะเป็นการเต้นแบบฟรีสไตล์ โดยที่เราไม่ต้องเตรียมตัวมาก่อนนะคะ เต้นอะไรก็ได้นะคะ แบบที่ว่าเป็นธรรมชาติของเราเอง แบบเรียบๆ ง่ายๆ เพื่อว่าเขาจะได้สามารถที่จะเลียนแบบได้ และอีกอย่างหนึ่ง ต้องการที่จะฝึกให้ลูกนั้นเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีความเป็นตัวของตัวเอง กล้าแสดงออก และมีจินตนาการที่กว้างไกล เมื่อไหร่ก็ตาม เขาได้ยินเสียงเพลง จะเป็นเสียงเพลงใดๆดังขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ตาม ให้เขาสามารถที่จะออกมาเต้นได้ ด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน และสามารถที่จะคิดท่าทางประกอบเพลงนั้น ได้ในเวลานั้น เดี๋ยวนั้น ด้วยความคล่องแคล่วว่องไว นั่นคือสิ่งที่แม่ปรารถนาที่จะให้ลูกได้รับในวันนี้ค่ะ แล้วเราก็เชื่อว่าแม่ๆทุกคนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หากมีเวลาให้กับลูกค่ะ Sit up.
Okay, I'll sit down over here.
เดี๋ยวนี้เลิกตั้งน้ำกิน ท้องฟ้าก็มีนกบิน บนดินแล้วก็มีข้าวเหนียว สาวสวยแก้มเรือ ไม่เชื่อก็ลองมาเที่ยว อีสานกำลังสีเขียว ก็เชิญมาเที่ยวรีรัม รีรัม ผ่านมาอีสานเชิญแวะบ้านหมู่เฮา ปวดหนักปวดเบาแวะกินข้าวกินน้ำ ตัวดำแต่ใจขาวนั่นหนอชาวบุรีรัมย์เช้าสายบ่ายค่ำก็ไม่เคยต่ำน้ำกินก็ไม่เคยต่ำน้ำกิน
บุรีรัมย์เดี๋ยวนี้เลิกตำน้ำกิน ท้องฟ้าก็มีนกบิน บนดินแล้วก็มีข้าวเหนียว สาวสวยแก้มเรือไม่เชื่อก็ลองมาเที่ยวอีสานกับรักสีเขียวก็เชิญมาเที่ยวบุรีรัมย์ก็เชิญมาเที่ยวบุรีรัมย์
Pretty sure
ผ่านมาอีสานเชิญแวะบ้านหมู่เฮา ปวดหนักปวดเบาแวะกินข้าวกินน้ำ ตัวดำแต่ใจขาวนั่นหนอชาวบุรีรัมย์เช้าสายบ่ายค่ำก็ไม่เคยต่ำน้ำกินก็ไม่เคยต่ำน้ำกิน
สวัสดีค่ะ
You are very good and your voice was very lovely, so I give you a golden medal.
โอ้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเซดีสามารถคอมเมนต์ได้โดยอัตโนมัติ แปลว่าเขาสังเกตดูแม่ของเขาตลอดเวลา ค่ะ ต่อไปเป็นทีของเซดีบ้าง เขาสามารถร้องเพลงนี้ได้ แล้วก็เข้าใจความหมายของบทเพลงนี้ได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญ เดี๋ยวเรามาดูลีลาของเขาค่ะ
โอเค Let's go.
ส
<laughs>
วัสดีค่ะ
ค่ะ
พิเศษที่อาตตัมปอีวังค่ะ Everyone here watch. Don't turn that way, turn this way, you see Big and Hello Kitty.
Okay. <laughs> Okay. Are you ready now?
Everyone watch. Everyone, even disco light.
So, if you want to dance, then dance. Get up on your legs.
Okay. Yeah.
Don't be very lazy.
Okay. Right now.
Now we're going to dance. 1, 2, 3, go.
Wow. Woo, amazing.
บุรีรัมย์ เดี๋ยวนี้จำน้ำกิน ข้าวปลาก็มีนกเป็ด รถจิตมีข้าวเหนียวสาวสวยแก้วเรือ ไม่เชื่อก็มาเที่ยวอีสานเรื่องสิเกียวเชื่อมาเที่ยวบุรีรัมย์เชื่อมาเที่ยวบุรีรัมย์
ทำท่าลิงอะไรเซดี
ผ่านมาอีสานชีวิตบ้านหมูเฮา หนัก เบาแวะกินข้าวกินน้ำตัวดำแต่ใจขาวนะน้องชาวบุรีรัมย์ ชาวสายปากคำไม่เคยดับน้ำกินไม่เคยดับน้ำ
ดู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  โอ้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 
Unfortunately. บุรีรัมย์ เดี๋ยวนี้เริ่มดับน้ำกิน ข้าวปลาก็มีนกเป็น กินแล้วก็มีข้าวเหนียวสาวสวยแก้วเรือไม่เชื่อก็ลองมาเที่ยวอีสานและสีเขียวเชิญมาเที่ยวบุรีรัมย์เชิญมาเที่ยวบุรีรัมย์ ผ่านมาอีสานชุดแวะบ้านหมูเฮาปวดหนักปวดเบาแวะกินข้าวกินน้ำ ดำกระจายข้าว น้องชาวบุรีรัมย์ ชาวสายปากคำก็ไม่เคยดับน้ำกินก็ไม่เคยดับน้ำกิน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เต้นสวยจังเลย
Thank you everyone to come to my show.
เอ อ
I hope you like it. Bye bye.
นั่นคือการรับเอาแบบของเขานะคะ เขาได้นำเอาในสิ่งที่เขาเห็นนั้นมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับตัวของเขาเอง นั่นคือความเป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นความเป็นตัวของตัวเองจึงเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆค่ะเราก็จะเห็นว่าการเต้นรำของเขา ออกแบบไทยบ้างแบบสากลบ้างผสมผสานกันนะคะ นั่นก็คือความสามารถของเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะ ต่อไปจะเป็นการเล่นและเต้นด้วยกัน โดยบอกลูกว่าใครจะเต้นได้สวยงามมากกว่ากัน นะคะ โดยให้แม่นั้นเป็นคนเริ่มก่อน และเมื่อไหร่แม่หยุดให้ลูกได้ออกมาต่อในส่วนที่เหลือนั้น ด้วยความคล่องแคล่วว่องไวและรวดเร็ว โดยเปิดเพลงอะไรก็ได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยนะคะ ที่ท้าลูกแบบนี้เพราะว่าอยากให้ลูกนั้นรู้สึกตื่นเต้น มีความสนุกสนานเพลิดเพลิน และรักการเต้นรำเป็นชีวิตจิตใจค่ะ เดี๋ยวเราไปเลยค่ะ เป็นการจุดประกายไฟให้กับเขา ปลุกให้เขาตื่นลุกขึ้นมาทำในบางสิ่งที่มันท้าทายบ้างนะคะ
เอ๊
ใช้วิธีการ ก็เพราะว่าอยากให้เขาสามารถออกมาเต้นได้อย่างมีความสุข คิดเร็ว เคลื่อนไหวเร็ว สามารถใช้ร่างกายวาดภาพแห่งจินตนาการด้วยการเคลื่อนไหวที่สวยงามและมั่นใจ นั่นคือจุดประสงค์ปลายทางที่แม่ปรารถนาเป็นอย่างยิ่งในวันนี้ค่ะ ต่อไปจะปล่อยให้ลูกเผชิญหน้าโดยลำพัง โดยจะเปิดเพลงหลายๆเพลงเป็นตอนๆติดต่อกันไป และไม่จำเป็นต้องเต้นให้จบในแต่ละเพลง เพื่อว่าเขาจะได้ไม่ต้องเบื่อ และเพลงเหล่านี้จะเป็นเพลงที่เขาไม่เคยได้ยินได้ฟังและไม่รู้จักมาก่อน แล้วเรามาดูว่าเขาจะสามารถรับมือกับตรงนั้นได้อย่างไร นาทีระทึกใจจับตามองให้ดี เราไปดูเลยค่ะ
This is something special about music, music, music. Trust the DJ.
What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.
Very good. Very good.
ค่ะภาพที่เราเห็นนั้นก็คือจินตนาการจริงๆของเขา ในเวลาเดียวกันเขาได้กำลังแสดงในสิ่งที่เขากำลังคิด ดังนั้นการเต้นรำจึงเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง ที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวประกอบกับการแสดงความคิดความรู้สึก และที่มากไปกว่านั้นก็คือเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราสามารถแสดงออกในความเป็นตัวของตัวเองค่ะ
La puissance et la gloire.
เขาวันนี้เซดี้ก็อยากเต้นทั้งวันโดยไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะคะ เขาชอบเปลี่ยนชุดหลายๆชุดเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ แล้วก็สนุกสนานกับการตกแต่งเวทีฉากเบื้องหลังของเขานะคะ โดยเอาของเล่นที่เขามีอยู่แล้วมาวาง รอบๆให้เป็นเพื่อนคอยดูเขา แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาอบอุ่นในการเต้นครั้งนี้ค่ะ
ทำอะไรลูก
Thank you everyone, I love you.
หืม Oh, you say thank you.
Thank you everyone, I love you so much.
Oh, oh. คนชมเยอะแยะเลย
Bye bye.
<laughs> นั่งรอบเต็มไปหมด
สุดท้ายนี้จึงอยากสรุปว่านี่เป็นการเต้นอย่างอิสระ โดยไม่กำหนดให้เด็กทำตามกรอบ ไม่จำกัดความคิด อีกทั้งไม่คิดไม่ทำให้เขา ถ้าหากเราทำทั้งหมด เด็กจะขาดความมั่นใจในตัวเอง ไม่สามารถคิดในมุมมองที่กว้างขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราเปิดโอกาสให้เด็กได้คิดได้ทำได้แสดงออกด้วยตัวของเขาเอง เขาจะรู้สึกภาคภูมิใจมากๆ และนั่นจะเป็นหนทางหนึ่ง ซึ่งเขาจะได้ค้นพบตัวของเขาเองค่ะ นอกจากนั้นเด็กที่เล่นจินตนาการบ่อยๆ และได้คิดนอกกรอบ จะมีความยืดหยุ่นทางความคิด ซึ่งส่งผลให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์ สามารถคิดอะไรใหม่ๆได้ แตกต่างไปจากสิ่งที่มีอยู่ และสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีเมื่อเขาเติบโตขึ้นค่ะ ดังนั้นเราผู้ซึ่งเป็นแม่ควรให้อิสระแก่ลูกในการเล่นการคิดและการกระทำในหลายกิจกรรม โดยให้เวลาและเล่นกับเขา และเป็นตัวอย่างให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ในชีวิตประจำวัน โดยไม่กำหนดกรอบทางเลือก และไม่ตีกรอบให้กับความคิดของเขา จึงได้ตั้งชื่อการแสดงนี้ว่าเต้นไร้กรอบค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชมในวันนี้ ขอบคุณมาก เดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ